สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นี่เลยมาเอาใจสายลุยนะคะ เข้าสวนนะคะไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาลงห้วยนะคะ บรรทุกปาล์มบรรทุกยางนะคะ ได้หมดเลยจบครบในคันเดียว แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้นะคะของแต่งมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาทนะคะ น้องแหม่มแต่งให้ฟรีไปเลยสำหรับใครที่มองหารถ โฟร์ wheel อยู่นะคะ นี่เลยนะคะ น้องแหม่มยินดีนำเสนอกับคันนี้เลย Isuzu ดีแม็ก โฟร์ wheel นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน นั่นเองนะคะ นี่เลยได้สีทองแลมโบสีหายากด้วยนะคะ คันนี้ราคาก็จะอยู่เพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จะได้ปี สองพันยี่สิบสอง และที่สำคัญเลยนะคะ ไม่เพียง หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ คือใช้งานน้อยมากสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆกันบ้างมาชมกันเลยสำหรับด้านหน้านี่ให้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะโฉมหน้าพลิกโลกหรือว่าโฉมหน้าใหม่นั่นเองนะคะ นี่สังเกตง่ายๆเลยนะคะ มีสองเขี้ยวแบบนี้เลย โลโก้นะคะ Isuzu ก็ยังอยู่ครบนะคะ สีก็จะเป็นสีทองแลมโบเดิมๆโรงงานกันเลยนะคะ ไฟนะคะนี่ ดวงไฟนะคะ ดวงใหญ่กลมโตนะคะ ไม่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ด้านล่างเราก็มีไฟเลี้ยวมาให้ ส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถซื้อไฟตัดหมอกมาใส่ได้เองเลยนะคะหรือจะเอามาให้เราใส่ให้ก็ได้ค่ะ โอเค ถัดมาในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ นี่เลย ซุ้มล้อนะคะ เราติดมาให้นะคะ ของแต่งบอกเลยว่าเพียบ แล้วก็ถัดลงมาในส่วนของล้อล้อนะคะ นี่เลยก็จะเป็นล้อแม็กแฮมเมอร์นะคะบอกสำหรับยางนะคะนี่เลยนะคะ ดอกยางนานๆเน้นๆเลย เราเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ก็คือใช้ดอกยางออฟโรดกันไปเลยนะคะดูด้านในได้เลย อันนี้คือสภาพเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะคะ อ่าถัดมาด้านข้างกันบ้างนี่ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงเรียกเรียกว่าไฟเลี้ยวทับทิมนั่นเองนะคะติดอยู่ด้านข้างของตัวรถสปาร์ค สามจุดศูนย์ นะคะ และนี่เลยยังไม่หมดบันไดด้านข้างบอกเลยว่าน้องแหม่มให้ของใหม่แกะกล่องนะคะ นี่ถุงยังไม่แกะเลย แล้วก็ด้านบนคิ้วกันศาสตร์ก็แต่งมาให้ครบกันนี้โอ้โหบอกเลยว่าครบจบคันเดียว แต่งรอมาให้รอบคันเลยอะถัดมาด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะล้อเอยอะไรเอยก็มีมาให้ครบนะ นี่ ในส่วนของด้านหลังนะคะนี่เลย เราแต่งกันชนท้ายพร้อมที่ลากจูงมาให้นะคะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยนะคะ ในส่วนของซิปล็อกก็จะเป็นสภาพเดิมๆโรงงานเลย ไฟลงไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ ก็ยังอยู่ครบใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีชำรุดใดๆเลยนี่ใหม่กริบ นี่อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะฝุ่นไม่ตกเลยนะคะ สุราษฎร์ธานีของเราอ่ะมาดูภายในกันบ้าง นี่นะคะสำหรับภายในรถทำงานนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเพราะมันดูแลรักษาง่ายนะคะ นี่เลยพวงมาลัยนะคะ แบบสามก้านเลขไมล์อ่ะเดี๋ยวหาว่าโม้นะคะว่าคันนี้ไมล์เพียงหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่เลยคอนโซลด้านหน้าเอยสีดำนะคะอ่าแล้วก็เครื่องเสียงต่างๆ ก็สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ นี่ เกียร์นะคะ manual หก speed นะคะ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เข็มกงเข็มขัดแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ครบเพดานคือสะอาดสะอ้านมากไม่มีรอยจงรอยเจิมเลย อ่าประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะจ๊ะ มาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ บอกเลยว่าเร็วแรงอึดทนแน่แน่นอนนะอ่ะให้ดูนี่เลยห้องเครื่องนะคะ ก็จะเป็น ดี ดี ไอ นะคะ แบบใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีนะคะนี่ หรือว่าจะเป็นแผ่นเพจนี่เดิมๆโรงงานกันเลยนะคะ รับประกันได้เลยว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน และอีกนิดนึงนะคะนี่ได้เลย ดูจากคานด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นรอยกดทับจากฝากระโปรงนะคะ ก็คือรถสภาพเดิมๆไม่ผ่านการชนมาอย่างแน่นอนเลย หัวน็อตต่างๆ นี่ดูได้เลย ไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อ่าเม็ดโอเม็ดอาร์ที่ฝากระโปรงก็ยังกลมสวยทุกจุด นี่ และที่สำคัญเราได้แผงกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถกับเสรีไทยนะคะ เรามี warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ ออกรถไปนะคะ service หลังการขายนะคะ บอกเลยว่าดีเยี่ยมแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็โทรหาน้องแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง นะคะ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง สำหรับใครที่มองหา โฟร์ wheel อยู่นะคะ แต่งครบชุดแบบนี้นะคะ ของแต่งจัดเต็ม และใครที่ออกรถแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ารับโปรโมชั่นสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยผ่อน ห้า เดือนนะคะส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสองครั้งหรือว่า สองหมื่น กิโล ลูกค้าประวัติดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ และยังมีโปรโมชั่นขับฟรียาวๆไปอีก เก้าสิบ วันอีกด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้จองเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็รีบๆโทรเลย ย้ำอีกเบอร์กันอีกครั้งนะคะ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง คิดถึงน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยค่ะ